รวบตึงแบบนี้เลยนะทุกคน มัดให้แน่นๆ ไม่ให้แมลง ไม่ให้ตัวหนอน ไม่ให้ตัวใดๆเข้าไปเลยนะคะ อากาศร้อนมากๆนะคะ นี่แม่เปิ้ลก็มาเที่ยวชมสวนนะคะ แล้วเกิดชอบค่ะ ก็เลยขอซื้อเนื้อเยื่อกับคุณครูมา ลูกสาวแอดมินก็ถ่ายภาพให้แม่ได้สวยงามจริงๆเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แม่เปิ้ลเด็ดเมล็ดเสร็จก็จะช่วยคุณแฟนนะคะ คุณแฟนนะคะ ช่วยเด็ดเมล็ดเขาทิ้งหน่อยนึง เพราะว่าลูกเขาเบียดเสียดกันเกินนะคะทุกคน เดี๋ยวผลเขาจะมาก็มาช่วยเขาเด็ดผลอินทผลัมทิ้งนะคะ ทลายนี้ก็คือลูกผลเขาดกเกินไป แม่เปิ้ลก็เลยมากินกันด้วยนะคะ บรรยากาศที่สวนอินทผลัมของแม่เปิ้ลเองนะทุกคน ต้นอินทผลัมไม่ค่อยโต ส่วนหน้าที่ของคุณแฟนคือดูแลนะคะ ดูแลใส่ปุ๋ย ดูแลรดน้ำนะคะ เรามีหน้าที่เด็ดผลทิ้งไปเลยนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศรอบๆสวนของแม่เปิ้ลนะคะ มี 15 ต้นปลูกตั้งแต่ลูกอายุ 6-7 มาก ผลของอินทผลัมเขาก็มีร่วงนะทุกคน น้ำในคลองที่ใช้รดน้ำต้นอินทผลัมเนี่ย เดี๋ยวแม่เปิ้ลจะพาทุกคนวิ่งไปแตะขอบฟ้ากันนะคะ ไปตามแม่เปิ้ลไปเลยนะ วันนี้แม่เปิ้ลพาทุกคนมาชมพระอาทิตย์ตกดินกันด้วยนะคะ บรรยากาศที่สวนอินทผลัมของแม่เปิ้ลเองนะทุกคน ต้นอินทผลัมอย่างเดียวนะคะ แม่เปิ้ลออกตัวแล้วนะว่าแม่เปิ้ลไม่มีองค์ความรู้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะ แม่เปิ้ลก็จะพาเพื่อนๆมาชมอย่างเดียวเลยจ้ะ แล้วไม่ค่อยโต ส่วนหน้าที่ของคุณแฟนคือดูแลนะคะ ดูแลใส่ปุ๋ย ดูแลรดน้ำนะคะ เรามีหน้าที่เด็ดผลทิ้งมัดรวบตึงแบบนี้เลยนะทุกคน มัดให้แน่นๆ ไม่ให้แมลง ไม่ให้ตัวหนอน ไม่ให้ตัวใดๆเข้าไปเลยนะคะ อากาศร้อนมากๆ ซื้อมาปลูกกันเนาะ ไม่ได้มีความรู้อะไรนะคะทุกคน ไปเที่ยวสวนของคุณครูที่โรงเรียนเดิมของแม่เปิ้ล ไปเห็นสวนคุณครูผาลำสวนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณแค่ 15 ต้นนะคะ พระอาทิตย์สวยไหม สวยมากเลยนะ วันนี้ไม่ค่อยโต ส่วนหน้าที่ของคุณแฟนคือดูแลนะคะ ดูแลใส่ปุ๋ย ดูแลรดน้ำนะคะ เรามีหน้าที่เด็ดผลทิ้งผาลำสวนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณแค่ 15 ต้นนะคะ พระอาทิตย์สวยไหม สวยมากเลยนะ วันนี้ก็เริ่มจะหมดคลองแล้วค่ะ ถ้าฝนไม่ตกก็แย่หน่อยเลยนะทุกคน วันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ ผาลำสวนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณแค่ 15 ต้นนะคะ พระอาทิตย์สวยไหม สวยมากเลยนะ วันนี้แม่เปิ้ลต้องออกตัวก่อนนะว่าแม่เปิ้ลไม่ได้มีองค์ความรู้เกี่ยวกับต้นอินทผลัมสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากจะเป็นคุณแฟนนะเขามาดูแลเขาก็จะทำได้นะคะ อันนี้แม่เปิ้ลเด็ดเสร็จแล้วแม่เปิ้ลก็จะมาคลุมนะคะ ใส่เสื้อใส่ผ้าให้เขาให้เรียบช่วยคุณแฟนนะคะ คุณแฟนนะคะ ช่วยเด็ดเมล็ดเขาทิ้งหน่อยนึง เพราะว่าลูกเขาเบียดเสียดกันเกินนะคะ ทุกคน เดี๋ยวผลเขาจะมาเสียงรถดังมากๆเลยนะจ๊ะลุงอย่างเดียวนะคะ แม่เปิ้ลออกตัวแล้วนะว่าแม่เปิ้ลไม่มีองค์ความรู้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะ แม่เปิ้ลก็จะพาเพื่อนๆมาชมอย่างเดียวเลยจ้ะ แล้วก็ผลของอินทผลัมเขาก็มีร่วงนะทุกคน น้ำในคลองที่ใช้รดน้ำต้นอินทผลัมเนี่ยผลัมส่วนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณแค่15ต้นนะคะพระอาทิตย์สวยไหม สวยมากเลยนะ วันนี้ผลัมส่วนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณแค่15ต้นนะคะพระอาทิตย์สวยไหม สวยมากเลยนะ วันนี้มากผลของอินทผลัมเขาก็มีร่วงนะทุกคน น้ำในคลองที่ใช้รดน้ำต้นอินทผลัมเนี่ย ก็แม่เปิ้ลคนมักจ่มเนาะ ก็จะชวนพูดคุยในเรื่องทั่วๆก็แม่เปิ้ลคนมักจ่มเนาะ ก็จะชวนพูดคุยในเรื่องทั่วๆ ก็มาช่วยเขาเด็ดผลอินทผลัมทิ้งนะคะทลายนี้ก็คือลูกผลเขาดกเกินไป แม่เปิ้ลก็เลยมากินกันด้วยนะคะ บรรยากาศที่สวนอินทผลัมของแม่เปิ้ลเองนะทุกคน ต้นอินทผลัมสวนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณแค่15ต้นนะคะพระอาทิตย์สวยไหม สวยมากเลยนะ วันนี้มัดรวบตึงแบบนี้เลยนะทุกคน มัดให้แน่นๆ ไม่ให้แมลง ไม่ให้ตัวหนอน ไม่ให้ตัวใดๆเข้าไปเลยนะคะ อากาศร้อนมากมากผลของอินทผลัมเขาก็มีร่วงนะทุกคน น้ำในคลองที่ใช้รดน้ำต้นอินทผลัมเนี่ยไปเลยนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศรอบสวนของแม่เปิ้ลนะคะ มี15ต้นปลูกตั้งแต่ลูกอายุ 6-7 ขวบอะทุกคน ตอนนี้ก็น่าจะสักประมาณต้นนี้ก็น่าจะประมาณ7ปีแล้วค่ะ7ปีนะ7ปีได้ น่าจะได้แล้วนะ แม่เปิ้ลต้องออกตัวก่อนนะว่าแม่เปิ้ลไม่ได้มีองค์ความรู้เกี่ยวกับต้นอินทผลัมสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากจะเป็นคุณแฟนนะเขามาดูแล ได้ทานผลเขามาอยู่ประมาณ 2-3 รอบแล้วค่ะทุกคน ตอนนั้นที่ไปซื้อคลุมให้เขา ทุกคนเห็นมุ้งขาวๆนั่นไหมแม่เปิ้ลนึกถึงอะไรรู้ปะ หมวกที่เขาใส่ตอนแต่งงานอะ <laughs> สวยแบบนั้นเลยนะคะทุกคน เพื่อเอามาปลูกนะคะทุกคน ถามว่ามีความรู้กันไหมทั้งสองคนสามีภรรยาก็ไม่ได้มีความรู้แต่แฟนเขาเป็นคนที่ ชอบเรื่องการเกษตร เดี๋ยวแม่เปิ้ลจะพาทุกคนวิ่งไปแตะขอบฟ้ากันนะคะ ไปตามแม่เปิ้ลไปเลยนะ วันนี้แม่เปิ้ลพาทุกคนมาชมพระอาทิตย์ตกดินอย่างเดียวนะคะ แม่เปิ้ลออกตัวแล้วนะว่าแม่เปิ้ลไม่มีองค์ความรู้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะ แม่เปิ้ลก็จะพาเพื่อนๆมาชมอย่างเดียวเลยจ้ะ แล้วกูแล้วเกิดชอบค่ะ ก็เลยขอซื้อเนื้อเยื่อกับคุณครูมา เลยนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศรอบสวนของแม่เปิ้ลนะคะ มี 15 ต้นปลูกตั้งแต่ลูกอายุ 6-7 คุมให้เขา ทุกคนเห็นมุ้งขาวๆนั่นไหมแม่เปิ้ลนึกถึงอะไรรู้ปะ หมวกที่เขาใส่ตอนแต่งงานอะ <laughs> สวยแบบนั้นเลยนะคะทุกคนมัดรวบตึงแบบนี้เลยนะทุกคน มัดให้แน่นๆ ไม่ให้แมลง ไม่ให้ตัวหนอน ไม่ให้ตัวใดๆเข้าไปเลยนะคะ อากาศร้อนมากๆ เสียงรถดังมากๆเลยนะจ๊ะ ลูกนะคะ นี่แม่เปิ้ลก็มาเที่ยวชมสวนนะคะ แล้วเพื่อเอามาปลูกนะคะทุกคน ถามว่ามีความรู้กันไหมทั้งสองคนสามีภรรยาก็ไม่ได้มีความรู้แต่แฟนเขาเป็นคนที่ ชอบเรื่องการเกษตรก็แม่เปิ้ลคนมักจมเนาะ ก็จะชวนพูดคุยในเรื่องทั่วๆขวบอะทุกคนตอนนี้ก็ น่าจะสักประมาณต้นนี้ก็น่าจะประมาณ7ปีแล้วค่ะ7ปีนะ7ปีได้ น่าจะได้แล้วนะ คุมให้เขาทุกคนเห็นมุ้งขาวๆนั่นไหมแม่เปิ้ลนึกถึงอะไรรู้ปะ หมวกที่เขาใส่ตอนแต่งงานอะ <laughs> สวยแบบนั้นเลยนะคะทุกคน ได้ทานผลเขามาอยู่ประมาณ 2-3 รอบแล้วค่ะทุกคน ตอนนั้นที่ไปซื้อ เดี๋ยวแม่เปิ้ลจะพาทุกคนวิ่งไปแตะขอบฟ้ากันนะคะ ไปตามแม่เปิ้ลไปเลยนะ วันนี้แม่เปิ้ลพาทุกคนมาชมพระอาทิตย์ตกดินเพื่อเอามาปลูกนะคะทุกคน ถามว่ามีความรู้กันไหมทั้งสองคนสามีภรรยาก็ไม่ได้มีความรู้แต่แฟนเขาเป็นคนที่ ชอบเรื่องการเกษตรนะคะ นี่แม่เปิ้ลก็มาเที่ยวชมสวนนะคะ แล้วสาวแอดมินก็ถ่ายภาพให้แม่ได้สวยงามจริงๆเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะแม่เปิ้ลเด็ดเมล็ดเสร็จก็จะใหม่เลยนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศรอบสวนของแม่เปิ้ลนะคะ มี 15 ต้นปลูกตั้งแต่ลูกอายุ 6-7 เดี๋ยวแม่เปิ้ลจะพาทุกคนวิ่งไปแตะขอบฟ้ากันนะคะ ไปตามแม่เปิ้ลไปเลยนะ วันนี้แม่เปิ้ลพาทุกคนมาชมพระอาทิตย์ตกดิน ได้ทานผลเขามาอยู่ประมาณ 2-3 รอบแล้วค่ะทุกคน ตอนนั้นที่ไปซื้อแล้วเกิดชอบค่ะ ก็เลยขอซื้อเนื้อเยื่อกับคุณครูมา ได้ทานผลเขามาอยู่ประมาณ 2-3 รอบแล้วค่ะทุกคน ตอนนั้นที่ไปซื้อก็เริ่มจะหมดคลองแล้วค่ะ ถ้าฝนไม่ตกก็แย่หน่อยเลยนะทุกคน วันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ ก็มาช่วยเขาเด็ดผลอินทผลัมทิ้งนะคะ ทลายนี้ก็คือลูกผลเขาดกเกินไป แม่เปิ้ลก็เลยมาขวบอะ